ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ห้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มาครบทุกธาตุเลยนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เด็ดขาดกล้าตัดสินใจนะคะ คิงถือดาบเนาะ เป็นคนที่ใจร้อนด้วยนะคะ แสดงออกชัดเจน มีความจริงจังนะคะ ลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง เปิดใจรักใครยาก แต่ว่าถ้ารักแล้วก็รักเลย รักแล้วก็ขี้หึงด้วยนะคะ มีความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่ชอบการหลายใจ ไม่ชอบคนเจ้าชู้นะคะ มีห้าถ้วยขึ้นมานะคะ น่าจะเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรัก หรือว่ามีเรื่องให้ผิดหวังก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็คือยังจำอยู่ ยังคงเจ็บอยู่ ยังไม่ลืมเหตุการณ์นั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่จะติดต่อมาหาคุณกันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะติดต่อมาหาคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร พลังงานของคนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณ ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะ ห้าถ้วยนะคะ ต่างคนต่างมีห้าถ้วยน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกัน ทำให้คุณเสียใจ ต่างคนต่างเสียใจนะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น แปดไม้นะคะ อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมานะคะ ลืมคุณไม่ได้นะคะ หัวใจยังคงพัน ยังคงเกี่ยว ยังคงมีความผูกพันกันอยู่นะคะ หกถ้วยนะคะ อยากคืนดี อยากขอโทษ อยากกลับมารักกันแล้ว พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ห้าถ้วยเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ส่วนเก้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ความวิตกกังวล ความคิดมาก ความเครียดนะคะ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีความลังเลนะคะ มีความแปรปรวน หัวใจหวั่นไหว มีความคิดถึง มีความน้อยอกน้อยใจ มีความหึงความหวงนะคะ เป็นพลังงานของคนที่หัวใจรวนเรแปรปรวน แต่ว่ายังคงมีความรัก มีความเสน่หาให้ต่อกันอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานของเขามีคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาแล้วก็พลังงานค่อนข้างชัดว่าเป็นคนที่มีประเด็นกันกับคุณนั่นเอง พลังงานของเขามีความเครียดมากๆนะคะ เก้าดาบเนาะ เครียดวิตกกังวลนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากนะคะ อยู่ในภาวะของความเครียดนะคะ แล้วก็คิดถึงอยากกลับมาอยากคืนดีนะคะ เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกัน คุณมีห้าถ้วยคุณยังคงเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตัวเขาเองก็เสียใจไม่ต่างกันนะคะ รู้สึกผิดกับเรื่องราวนั้นอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าติดต่อมาเพื่อบอกอะไร เขาจะติดต่อมาทำไมนะคะ ขอดูเรื่องราวหลังจากนี้หน่อยนะคะ จะเป็นยังไงอีก The Sun นะคะ มาเคลียร์ปัญหานะคะ มาแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ The Sun คือความสว่าง คือความกระจ่างแจ้ง คือความสุขความสมหวังนะคะ ก็คือมาเคลียร์สิ่งต่างๆที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เด็กถือถ้วยมาเพื่อมอบความรักความผูกพัน มาเพื่อรับผิดนะคะ เป็นพลังงานของความอบอุ่นอ่อนโยน ความอ่อนน้อม ความโรแมนติก ความอ่อนหวานนะคะ มาเพื่อปรับความสัมพันธ์กัน มาเพื่อคืนดีกันนั่นเอง สิบไม้นะคะ มาเพื่อเริ่มต้นใหม่ พยายามใหม่ ทำให้ดีขึ้นนะคะ อัศวินถือถ้วยมาเพื่อปรับปรุงความรัก พัฒนาความรัก มอบความรักนั่นเอง อัศวินถือไม้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ปัญหา ที่จะเคลียร์ปัญหา ที่จะเคลียร์ใจกันนะคะ ปรับความสัมพันธ์กันใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็หากว่าเป็นพลังงานความรวดเร็วนะคะ อัศวินถือไม้ก็คือสถานการณ์หรือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ามีปัญหามีประเด็นกันเนาะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าผิดหวังเสียใจต่อกันมา ก่อนหน้านี้ต่างคนต่างมีห้าถ้วยนะคะ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจในสิ่งที่เขาทำ ตัวเขาเองก็รู้สึกผิดหวังเสียใจในเรื่องราวที่เขาทำรู้สึกผิดนะคะ อยากเดินทางมาหาอยากขอโทษนะคะ อยากขอคืนดี แปดไม้นะคะ เป็นพลังงานของการเดินทางมาหานะคะ การพุ่งตรงมาแล้วก็แปดไม้ใบนี้นะคะ เป็นงูที่พันกันก็คือความผูกพันที่ผูกกันไว้ของคุณกับเขาที่ไม่สามารถจะคลายออกจากกันได้นะคะ ผูกพันกันแน่นหนาลึกซึ้งมากๆ ตัวเขาเองรู้สึกเครียดมากๆนะคะ ที่ ระหว่างคุณกับเขามีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะคะ คุณนะคะมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากๆ ทำให้เขารู้สึกหวั่นไหว ทำให้เขารู้สึกเครียดน้อยใจเสียใจนะคะ คิดถึงคิดมาก เป็นทุกความรู้สึกเลยนั่นเองนะคะ การกระทำของคุณความรู้สึกของคุณมีผลต่อหัวใจของเขาเหลือเกิน แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้เร็วๆนี้นะคะ ก็คือการเดินทางมาหาคุณ การติดต่อมาหาคุณนะคะ มาเพื่อเคลียร์ใจ มาเพื่อเคลียร์ปัญหาปรับความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ มาดูแลคุณนะคะ มามอบความรักให้กับคุณ มาขอโทษคุณ มาพูดคุยมาเปิดใจกันนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของการพูดคุยกันด้วยดีไม่ทะเลาะ การยอมรับผิดนะคะ การสารภาพผิดด้วยนะคะ พยายามทำทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้น มาขอคืนดีนะคะ มาพูดคุยมาปรับใจกันให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นกลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ The Sun ก็คือความสุขความสมหวังความสดใสนะคะ ความรักที่ดี การเข้าใจกันรอคุณอยู่ในอนาคตอันใกล้ๆนี้นั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ก็เป็นคนที่คุณกำลังรอคอยแล้วก็เป็นเจ้าของหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ